สวัสดีค่ะ เจอกันในคลิปแบบพี่คะนี่กับแม่หมอนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้ที่เราจะเล่นกันนะคะ ก็คือหัวข้อที่ว่าเปิดพื้นดวงเรื่องความรักนะคะ เหตุใดเราถึงไม่สมหวังในความรักสักทีมาวันนี้นะคะเราก็จะไปเจาะไปดูกันดีกว่านะคะ ว่ามันมีสาเหตุอะไรนะ ก็มีไพ่ทั้งหมดนะคะ3กอง3สำรับเหมือนเดิมให้ทุกๆคนได้เลือกกันนะคะ เริ่มตั้งแต่ซ้ายมือสุดนะคะ เป็นกองที่1กองที่2และกองที่3จ้า ให้เลือก ไพ่ที่เราคิดว่าเราชอบแล้วก็ดึงดูดเรามากที่สุดได้เลย โอเค อ่ะมาถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเฉลยพร้อมกันทีละกองค่ะไป สำหรับคนที่เลือกกองแรกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะมาดูกันเลยจ้ะ ไปเราไปดูกันเพราะเหตุใดนะคะ เหตุใดถึงไม่สมหวังในความรักสักทีมันเป็นเพราะอะไรสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ แม่หมอมีความรู้สึกว่าส่วนใหญ่แล้วนะคุณอาจจะมักชอบเจอแต่รักสามเศร้าอะไรอย่างเงี้ยไปเป็นมือที่3โดยไม่ได้ตั้งใจบ้างอะไรเงี้ยหรือว่าคบอยู่ก่อนแล้วคนของเราไปมีมือที่3อะไรแบบเนี้ยจะชอบเจอแต่อะไรแบบเนี้ยวนเวียนวนเวียนทำให้เราเนี่ยนะคะไม่เจอกับความรักที่มันเป็นของเราจริงๆที่สมหวังสักทีหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะมีความเป็นไปได้ว่าคนกองเนี่ยคุณอาจจะเคยมีสัญญาในอดีตอะไรเงี้ยเหมือนกับว่ารอคอยอะรอคอยเธอถ้าเกิดว่าไม่ใช่เธอคนนี้ให้ฉันมีความรัก กี่ครั้งก็ขอให้ไม่สมหวังอะไรเงี้ยแล้วคุณก็จะแบบค่อนข้าง เหมือนกับแบบเสาะแสวงหาเนอะแบบว่ากี่คนกี่คนก็ไม่ใช่สักทีกี่คนก็ไม่ใช่สักทีอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่าดวงจิตอะดวงจิตเรามันเหมือนกับว่ารอคอยใครคนนั้นรอคอยใครบางคนอยู่เป็นไปได้ว่ามันเป็นเพราะว่าคุณอาจจะยังไม่ได้เจอคู่แท้ของคุณคนนั้นจริงๆถ้าวันใดที่คุณเจอกับเขาคนนั้นแล้วคนที่คุณเคยตั้งมั่นเคยสัญญาไว้ในอดีตนะคะคุณก็จะสมหวังในความรักเองค่ะให้คุณอธิษฐานนะคะเปิดดวงนะคะเวลาทำบุญหรือไหว้พระอะไรเงี้ยอธิษฐานให้เจอกับคนคนนั้นไวๆคนที่เป็นคนของฉันเร็วๆให้ฉันสมหวังในความรักสักทีเธออะไรเงี้ยคุณก็อาจจะได้เจอกับคนคนนั้นเร็วขึ้นนั่นเองจ้าและนี่นะคะก็คือพื้นดวงความรักของคุณนะคะชาวกองที่1เดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่2เลยค่ะป้ายมาจ้าคนที่เลือกกองที่2นะคะสำหรับน้องกระต่ายนะจ๊ะเรามาดูกันนะคะว่าเพราะเหตุใดคุณถึงไม่สมหวังในความรักสักที มาดูกันเลย สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะอาจจะไม่ค่อยได้แตกต่างอะไรจากกองแรกนะ ถ้าใครเลือกกองที่2รอไปดูกองแรกนะคะเพิ่มเติมก็ได้นะลองไปเลือกกองแรกดูด้วยนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่2คุณมาอ่านมักจะเจอกับความรักที่ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเนาะคบใครแล้วเอาไม่รู้ฉันอยู่สถานะอะไรฉันเป็นอะไรกับเธอเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ความชัดเจนในความรักอะไรอย่างเงี้ยสักเท่าไหร่นะคะคุณมีกรรมที่มันเหมือนกับว่า บังแบบเหมือนปิดบังในเรื่องของความรักอยู่อะไรเงี้ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวกับคนในอดีตอะไรเงี้ยอันนี้ตามความเชื่อแล้วกันนะคะแล้วแต่ความเชื่อนะมันอาจจะเกี่ยวเนื่องกับคนในอดีตอะไรเงี้ยอาจจะเคยพูดหรืออาจจะเคย แบบบอกเอาไว้ว่าต้องเป็นเธอต้องเป็นเธอคนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ยถ้าไม่ใช่เธอก็ขอให้ฉันไม่เจอกับความรักที่มันสมหวังสมใจฉันไม่ชัดเจนท่านอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะเคยพูดหรือเคยอะไรแบบนี้ไว้นะคะเพราะฉะนั้น ให้คุณจะต้องทำบุญเปิดทางค่ะเปิดทางในเรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยนะเวลาที่ใส่บาตรนะคะเวลาที่ทำบุญหรือว่าเวลาที่ไหว้พระอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ตามศาสนาของแต่ละบุคคลนะคะที่นับถือนะนั่นแหละลองไปทำในตามความเชื่อของตัวเองอะไรเงี้ยลองอธิษฐานเปิดดวงนะคะเปิด ให้ความรักให้ดวงชะตาพื้นดวงความรักของเรามันสว่างสดใสอะไรมากเพราะดูแล้วเหมือนกับมันอึมครึมมันปิดอ่ะมันเหมือนมันไม่กระจ่าง มันไม่สว่างซะทีเดียวอะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าต้องเจอกับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยลองทำบุญเปิดทางเกี่ยวกับความรักดูตามความเชื่อของแต่ละศาสนาที่เรานับถืออะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะคะแล้วจะทำให้คุณเนี่ยนะคะสว่างไสวสดใสในด้านความรักมากขึ้นจ้า และนี่ก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะชาวกองที่2เดี๋ยวเราไปต่อที่คนที่เลือกกองที่3เลยค่ะไป มาจ้าคนที่เลือกกองที่3นะคะมาดูกันเลยเหตุใดนะคะจึงไม่สมหวังในความรักสำหรับคนที่เลือกกองที่3นี้นะคะ คุณอาจจะเคยผิดหวังคือในอดีตอะไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติอะไรอย่างนี้ก็แล้วกันตามความเชื่อนะคะ คุณอาจจะเคยเหมือนไม่สมหวังในความรักอะไรแบบนี้มาอยู่ครั้งหนึ่งเคยผิดหวังเคยความรักพังทลายนั่นน่ะมันทำให้คุณพังปากหรือพังความคิดอะไรตรงนี้ไป ถ้าเกิดว่าฟังแล้วค่อนข้างตรงนะคะดูต่อเลยนะอาจจะคิดว่า ฉันไม่มีและฉันไม่เจอและคู่อะไรเงี้ยฉันไม่เอาแล้วอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นต้นนั่นเองนะคะทำให้คุณแบบ เจอกี่คนก็คือไม่ใช่ยังไม่ใช่ไม่ใช่สักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแม่หมอว่าส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่า ในดวงชะตาของเราอะไรเงี้ยอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยคุ้มครองอยู่ แล้วก็แบบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนี้อาจจะแบบปัดใครที่ไม่ใช่คู่แท้เราก็คือปัดไม่ให้อะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราเหมือนไม่เจอกับความรักอะไรเงี้ยที่มันสมหวังสมใจเราสักทีหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีบางคนที่นอกจากจะแบบว่าบอกว่าไม่เอาแล้วความรักอันนี้อาจจะมีการเคยพูดว่าถ้า ฉันไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับความรักไม่มีแล้วความรักอะไรเงี้ยฉันจะขอไปทางธรรมอะไรเงี้ยบางคนขอบวชอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะนั่นแหละมันเลยทำให้ไม่มีความรักถ้าคน ชาวกองที่3เนี่ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองก็เหมือนกับว่า มีบางคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้ค่อยอะไรอะไม่ได้ค่อย worry อะไรกับ เรื่องความรักอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่มีก็มีไม่มีถ้ามีไม่ดีฉันไม่มีดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็จะเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็แปลว่าเหมือนหันหน้าเข้าสู่ความสงบอะเลือกทางเดินที่มันสงบให้แก่ชีวิตเราเองโดยที่อาจจะไม่ได้ใส่ใจหรือว่าสนใจทางด้านความรักอะไรอย่างเงี้ยมากนะค่ะเหมือนกับว่าดวงชะตาเราความคิดเรามันมาทางเนี้ยมันเลยเหมือนแบบทำให้คุณมีความรู้สึกว่าหรือว่าเราจะไม่มีคู่กันนะอะไรอย่างเงี้ยเราคงไม่เจอความรักที่มันดีๆอะไรอย่างเงี้ยมันแต่บางคนอย่างที่บอกไปถึงไม่เจอก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบต้องมีต้องอยากมีอะไรแบบนี้นะคะในบางคนนะชาวกองเนี่ยค่ะแล้วก็มีที่อย่างที่บอกไปว่าเคยบอกเอาไว้ว่าจะไม่มีคู่อาจจะเคยเผลอพูดหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวที่คอยปัดเป่าคอยแบบว่าคุ้มครองใครที่ไม่ใช่คู่แท้ก็ปัดเป่าออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้มันอยู่ที่คุณนะสำหรับคนกองที่3ค่ะอยู่ที่คุณว่าถ้าเราอยากที่จะเจอความรักจริงๆอยากมีคนดูแลอยากมีคนเคียงข้างเดินทางร่วมทางไปกับเราอะไรเงี้ยลองเหมือนแบบ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวหรือลองทำบุญอธิษฐานอะไรเงี้ยเปิดทางให้เราได้เจอกับใครคนนั้นที่เป็นของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะมันอาจจะทำให้เราเจอกับใครคนนั้นจริงๆได้หรือถ้าเกิดใครเคยพูดนะ เป็นจริงอย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะใครเคยพูดว่าจะไม่มีและไม่สนใจเรื่องความรักลองเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรนะลองถอนคำพูดอะไรอย่างเงี้ยดู อาจจะทำให้คุณได้เจอกับรักแท้เจอกับความรักที่เป็นของคุณจริงๆก็ได้จ้าและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนะคะชาวกองที่3